สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องพุทโธและกัปตันนะครับ กับพี่กัดนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นอันนี้กัน What the โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย What the hell ไปเลยนะตอนนี้ อุ้ย อื้อหือ ไม่พัดน้อยอย่างแรง อู้ วะ เมื่อกี้อะไรอะ เดี๋ยวคุณ เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรปลิว เฮ้ย เดี๋ยวครับ อื้อหือ บินเลยครับเมื่อกี้ ผม อ้าว รถหางซ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวจากกรุงเทพฯ มาหาเกิน ใครอยู่เลยเหมือนผม เฮ้ย ไม่ใช่ ใครอยู่บ้านโนนตะวันอยู่เมืองเลยนะครับ บ้านโนนตะวันอยู่เมืองเลย ผมเรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาดอกคำนะครับ นี่น่าจะใส่ยากนะครับ เพราะมันน้อย มันเล็กนะครับ นี่ครับ แล้วผมจะลอง เฮ้ย เดี๋ยว นี่ครับ ได้แล้วครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับ สาม สอง หนึ่ง เอาสโลว์ก่อนนะครับ What the hell เดี๋ยวครับคุณ อื้อหือ อ้าว อ้าว เฮ้ย พี่ พี่ ใจเย็น ใจเย็น ทำไมหมุนอย่างนั้นวะ หยุด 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 วิ่ง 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 คนมาดูนะครับ รถบินนะครับ รถบิน เนี่ยครับ บิน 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 พี่ ขึ้นมาขึ้นด้วยดี บินขึ้นอย่างปกติ เดี๋ยว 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 มันเป็นไงวะ เฮ้ย อย่าบอกนะ อะไรมันจะ ทุกคน ทำไมรถมันชนวะ นี่ครับ ตอนนี้ไปอย่างนี้ครับ What? นี่ครับ นะครับ เฮ้ย เบบี้บัส ใครขี่รถนี้ผมคิดว่าไม่ไหว ผมคิดว่าถ้าเป็นชีวิตจริงระเบิดแล้วนะครับทุกคน
ว้าว กูเกียร์แล้วเป็นหยังกูวนแท้
เนี่ยครับ อื้อหือ
เอไปแล้วป่ะ
ไปแล้ว
ไปเอาข้าวมากิน ปูซัด
ได้